ได้เฮียมาดิ กูได้ริวใหม่แล้วไอ้เฮียโดนกู ขอ skill ได้ไหม มีแต่ตัวไม่ให้กูเดินนี่เฮีย แม่งเวทกูแน่เลย เห็นใครเห็นเฮคาริมไม่ได้เฮียพวกนี้ เห็นเฮคาริมไม่ต้องเวทอย่าโดดมานะคิว เล่นเกมอยู่อะนั่งไม่ได้ แก๊งไหวอย่างวะ กูแก๊งเพื่อนมึงก่อนเลยแล้วกัน สวย ดีอยู่ เอ้าไม่นับ object เหรอวะมันต้องนับดิ เออเฮียนับละ ไว้ตีไม่ทันเฮียไม่น่าเลยกูช่างแม่ง วอร์ดให้เพื่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนไม่มี teleport เพื่อนมี teleport เอาดีๆ มันฮุกติดอะไรวะ ผมไม่ได้เล่นม้านะ พูดดีๆผมเล่นเฮคาริมนะเล่นม้าเนี่ยมันส่อเสียงนะครับ พูดดีๆนะครับ เล่นเฮคาริมเล่นเฮคาริม ไม่ได้เล่นม้าครับ ไปวิกเตอร์เวล10แล้วไอ้เหี้ย โดนตบไป2ตัวเวล10เฉย แบกไหวอยู่แล้วครับ น้อง อุ้ยเหี้ยจริงด้วย กดโก้มาทำไมวะกู เชียอีเลน7-1 เจ็ดแม่เอ้ยโอ้โหเฮียแม่งเหนียวชิบหายไอสัตว์ไม่น่าเลย เฮียลงไปลูเชียนชัตดาวน์กูทีแม่งรวยเลย ล่ะ ไม่ค่อยดีนะเพื่อนตรงนี้มืด ดีเหรอวะ โดนแซนด์วิชนะเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยซิซาร่ายิงถึงด้วยเหรอวะ โหยเฮียถ้าไม่ต้องขึ้นมอนะโคตรชิล ไม่ต้องขึ้นไอ้เฮีย ไหวเพื่อน จบเลยเฮียเล่นมั่วเกินเฮีย พลิกเลย เฮ้ยได้อีลิทเว้ย ได้อยู่มั้ง มังกรสี่จ้า ไปจ้า เดี๋ยวได้มอก็จบมั้ง เดี๋ยวเดือนก่อนดีวะ แปลกแปลกแปลกอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ กูเห็นแล้วน่วม คือเหี้ยอะไรวะแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดไอสัตว์ไอพวก carry เนี่ยไอ้เหี้ยพวกตัวเอกเออชอบจังเลยสัตว์ตายโง่ๆอย่างงี้ กูได้เหี้ยมาดิ โดนกูแล้วไอสัตว์กูได้รีวิวยูทูบอีกแล้วไอสัตว์มึงโดนกู กูได้รีวใหม่แล้วไอ้เหี้ยโดนกู สัตว์มา ไม่มีใครติ๊กกูเลยเหรอกูคงไปบาลอนนะครับ คืออะไรครับ นั่งฟาร์มคลิปไอ้เหี้ยอะไรเฮ้ยทำไร เอาดีๆไหวเหรอ ตอนจังหวะเข้าไปร้านแม่งคงตาแม่งคงมองแต่คาริมบินมาแม่งไม่ได้มองเลือดมาบาลอนแน่เลย ขึ้นยาลั่นเลยดีกว่า โอ้โห โคตรเหี้ย ไอ้สัตว์ หน้าลั่นอยู่นะ เอาดิ จบปะวะจบแล้วมั้ง กูเกิดขนาดนี้ ทำอะไรมึงสาวห่วยไปแล้วเพื่อน กูได้คลิปอีกแล้ว คลิปนี้ขอสัก10,000วิวได้ไหม ได้ไหม ขอ10,000วิวได้ไหม